เพราะว่าเห็นเพื่อนนะคะ แล้วก็มีรุ่นพี่หลาย ๆ คนที่ไปเรียน BUU GET เนี่ยแนะนำมาว่าเฮ้ยเป็นคอร์สภาษาอังกฤษที่แบบว่าดีมากๆ แล้วก็เป็นประโยชน์มากๆมากๆเลยค่ะ สาเหตุที่ต้องใช้คะแนนนะคะในการเรียนภาษาอังกฤษของ BUU GET เนี่ยคือจะเอาคะแนนจะเอาไม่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 คือจะเอาคะแนนเนี่ยเพื่อไปสอบ TOEIC แล้วก็ TOEFL ค่ะ เพราะว่ามีความสนใจที่จะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ แล้วก็ TOEIC เนี่ยสำคัญมากๆในการทำงานในอนาคตค่ะ หลังจากที่ได้เรียนกับพี่เกด BUU GET นะคะ พี่เกด CHULATUTOR ก็รู้สึกว่าพี่เกดให้บรรยากาศที่เป็นกันเองนะคะ แล้วก็คุยง่าย แล้วก็ดูอัธยาศัยดี สอนเข้าใจค่ะ ตั้งแต่เป็นการปูพื้นฐานทั้งหมดเลย ตั้งแต่ต้นที่แบบว่าเราได้เรียนมา เหมือนกับว่าเราได้แบบ ปูกลับมาทบทวนเรื่องที่แบบเราอาจจะลืมไปแล้ว ตั้งแต่แบบสมัยเรียน มัธยมอะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่สนใจใน BUU GET นะคะ จาก คอร์สการเรียนของพี่เกดของ CHULATUTOR เนี่ย ก็ให้ ลองเข้าไปที่รายละเอียดให้ add ไลน์นะคะ แล้วก็ CHULATUTOR ค่ะ ใส่ at ด้วยนะ อย่าลืมถ้าไม่ใส่ก็ ไม่ได้เรียนเด้อ ใส่ at CHULATUTOR ด้วยนะคะ ดีมากดีจริงๆ ลองไปเรียนกันดู